ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนหาเกาะลับนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือขอพี่มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกระทะนะครับเนาะหรือว่าอาวุธนะครับเป็นของหมาจิ้งจอกนะครับเนาะก็ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะว่าต้องทำยังไงนะครับผมหาเกาะลับเจอแล้วผมหาลูกแก้วนะครับเนาะที่มันลอยไปลอยมาได้แล้วนะครับแต่เวลาไปสุ่มนะครับเนาะก็คือแบบว่าจะได้ในส่วนของเงินม่วงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนถามมานะครับเนาะว่าพี่ช่วยทำคลิปสอนหาหน่อยนะครับทำไมมันหายากจังนะครับเนาะวันนี้พี่จะมาซื้อไก่ตันเผาวิสี99 บาทในเว็บพี่ซีดเองนะครับเราซื้อกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนี่นะครับพี่ก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้มาแล้วนะครับในส่วนของรหัสนะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าไปให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับทุกคนนี่นะครับพี่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรหัสตอนนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าของโคตรคุ้มได้ของโคตรเยอะนะครับราคาแค่99 บาทเองนะครับและทางเว็บนะครับยังมีบริการฟาร์มต่างๆอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเผ่าทำดาบนะครับและก็ทำหมัดทำเงินนะครับหรือว่ารับฟาร์มเงินนั่นเองนะครับและมีบริการขายไก่ตันตั้งแต่1 บาทจนถึง 1,000 บาทนะครับใครสนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนละกันนะครับเนาะว่าวิธีการหาประมาณไหนอะไรยังไงนะครับเนาะและมีการ drop กี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับสำหรับอาวุธแต่ละอันหรือว่าของแต่งกายแต่ละอันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนได้รู้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลหมาจิ้งจอกนะครับเนาะก็คือคลิปนี้นะครับมีการแจกผลหมาจิ้งจอกถาวรด้วยนะครับถ้าคนไหนอยากได้ผลหมาจิ้งจอกถาวรนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 90,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลหมาจิ้งจอกถาวร1ผลแบบฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ดูคลิปให้จบนะครับเนาะคลิปนี้ถึง 90,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของผลหมาจิ้งจอกนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เอกนะครับเนาะที่แบบว่าแจกในส่วนของผลหมาจิ้งจอกแบบฟรีๆให้ทุกคนนะครับและมาดูกันดีกว่านะครับเนาะว่าถ้าเราอยากได้ในส่วนของของที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะจะเป็นยังไงนะครับมีการ drop ยังไงนะครับก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกแก้วนะครับเนาะหรือว่าในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีโอกาส drop นะครับเนาะก็คือสำหรับโบนะครับเนาะก็เป็นโบอันแรกนะครับพี่เรียกแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับโบอันแรกนะครับมีโอกาส drop เยอะมากนะครับเนาะประมาณ 30% นะครับเนาะที่เราสุ่ม1ครั้งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่นะครับเนาะก็คือ อันนี้นะครับก็มีโอกาส drop 25% นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่นะครับทุกคนก็คือสำหรับอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ 25% นะครับก็เป็นของเกลือนั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของหน้ากากนะครับสำหรับหน้ากากหมาจิ้งจอกก็ drop อยู่ที่ 10% กระทาอยู่ที่ 10% แล้วก็ผลหมาจิ้งจอกอยู่ที่ 0.5 นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าผลหมาจิ้งจอกนะครับออกยากมากๆเลยนะครับและวิธีการหานะครับเนาะก็คือนี่นะครับเนาะต้องมี full moon นะครับเนาะให้ตรงกับเวลา full moon ใกล้จะตกดีนะครับเนาะและให้เรานะครับเนาะหาก่อรับได้เลยนะครับให้ขับเรือออกมานะครับเนาะออกมาเยอะๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะหาในจุดของลูกแก้วนะครับพี่เรียกแบบนี้ละกันนะครับเนาะเพราะว่าเพื่อนๆของพี่ก็เรียกแบบนี้นะครับก็เรียกลูกแก้วแล้วก็มาแลกแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะอันนี้นะครับก็ได้ในส่วนของตรงนี้มานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ามีโอกาส drop เยอะมากนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโบนะครับเนาะก็มีโอกาส drop เยอะจัดนะครับเนาะเมื่อเราได้นี้เสร็จแล้วนะครับเนาะเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะก็ให้เราหาก่อรับประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะแล้วก็พี่แนะนำให้เป็นผลพาละกันนะครับเนาะมันจะได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าผลพานะครับเนาะก็ถือว่าได้เร็วจริงนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะได้ในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะมาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับได้เงินม่วงนะครับเนาะเมื่อได้เงินม่วงนะครับเนาะเราก็ต้องกลับนะครับเนาะแล้วก็มาใหม่นะครับทุกคนก็มาเปิดเกาะใหม่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มาสุ่มใหม่นะครับเนาะก็การหานะครับเนาะก็ยากอยู่พอสมควรนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ได้กระทามาแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ใช้เวลาหาเยอะมากนะครับสำหรับกระทาหลายคนอยากรู้นะครับว่ามันมี damage เยอะหรือเปล่านะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า damage นะครับเนาะก็เอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับก็ประมาณ 4,000 หรือ 5,000 damage นะครับเนาะต่อ1ครั้งนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับกระทานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือพี่แนะนำเลยแล้วกันนะครับเนาะก็โหดอยู่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน และเมื่อเราได้กระทามาแล้วนะครับเราก็สามารถมาตีบวกตรงนี้ได้นะครับเนาะก็มาตีบวกแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็สามารถมาตีบวกให้มันแรงขึ้นได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นสูตรลับนะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะก็มาตีตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะเราก็หาไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็พยายามหาไปเรื่อยๆนะครับเนาะเพราะว่าเรายังได้ของไม่ครบนะครับก็ทำเหมือนเดิมวนๆซ้ำไปซ้ำมาประมาณนี้นะครับก็เก็บลูกแก้วเก็บลูกแก้วแล้วเราก็มาแลกนะครับเนาะจนกว่าเราจะได้นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะครั้งนี้นะครับก็คือไม่ได้นะครับเนาะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ทำเหมือนเดิมนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็ ทำเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะก็มาเจอเกาะลับแล้วนะครับ ทุกคนก็ให้เราเปิดเกาะลับเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็ให้เราหาเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนี่นะครับเนาะก็หาในส่วนของลูกแก้วเหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็ให้เรามาเปิดตรงนี้นะครับ ทุกคนจนกว่าเราจะได้นะครับเนาะนี่นะครับก็ได้เงินม่วงนะครับ เมื่อได้เงินม่วงแล้วนะครับเนาะเราก็มาเปิดเกาะแล้วเราก็มาหาเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนี่นะครับเนาะก็มาหาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนกว่าเราจะได้นะครับเนาะก็ได้เงินม่วงมาอีกแล้วนะครับเนาะเมื่อได้เงินม่วงมาแล้วนะครับ เราก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราก็ต้องฟาร์มเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าฟาร์มประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฟาร์มเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเมื่อเจอเกาะลับแล้วนะครับเนาะเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเมื่อฟาร์มนะครับเนาะเราก็ไปสุ่มนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรจะง่ายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเก็บลูกแก้วเก็บลูกแก้วแล้วเราก็ไปสุ่มนะครับเนาะจนกว่าเราจะพอใจหรือว่าได้ของที่เราอยากได้ทั้งหมดนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้เงินม่วงอีกแล้วนะครับเมื่อได้เงินม่วงนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับเนาะทำแบบซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนกว่าเราจะได้นะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นคลิปจริงเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่ใช้เวลานานมากนะครับเนาะกว่าจะมาเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับ ทุกคนเรียบร้อยนะครับเนาะตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับเนาะในส่วนของหน้ากากนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะไม่ใช่หน้ากากนะครับ ทุกคนก็คือฮาคินะครับเนาะก็เป็นฮาคิหมาจิ้งจอกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากว่าจะได้แต่ละอันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะเราก็หาไปเรื่อยๆนะครับเนาะถ้าไม่ได้เราก็หาไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนนี่นะครับเนาะก็หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทั้งหมดนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่แนะนำให้เป็นผลพระละกันนะครับเนาะผลพระมันจะได้เร็วมากนะครับ ทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะย้ำนะครับว่าถ้าได้ผลพระนะครับเนาะก็คือมันจะเร็วมากๆเลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นผลที่เหมาะที่สุดนะครับเนาะในการฟาร์มนะครับ ทุกคนโอ้โหได้เงินม่วงนะครับเนาะก็ทำเหมือนเดิมนะครับเนาะได้เงินม่วงแล้วเราก็มาเก็บเก็บเก็บแล้วเราก็ไปสุ่มเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเมื่อเราได้แล้วนะครับเนาะเราก็เก็บเก็บเก็บแล้วเราก็ไปสุ่มนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเงินม่วงนะครับ เราจะมีโอกาสนะครับเนาะได้เยอะจะจัดเลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเมื่อเราเก็บเสร็จแล้วนะครับเนาะเราก็ไปสุ่มนะครับเนาะไปสุ่มตามเคยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็จัดไปเลยนะครับเนาะครั้งนี้จะได้หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับครั้งนี้นะครับโอ้เรียบร้อยนะครับเนาะก็ได้มาแล้วนะครับในส่วนของหน้ากากนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นเวลาทั้งหมดนะครับเนาะในส่วนของการฟาร์มนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับเนาะกว่าจะมาเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับ พี่ใช้เวลานะครับเนาะก็ เยอะอยู่พอสมควรนะครับเนาะประมาณ 3 วันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่มีเล่นเองบ้างแล้วก็ให้รุ่นน้องเล่นบ้างนะครับเนาะในส่วนของรหัสของพี่นะครับก็เลยแบบว่าได้เร็วนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่มีผลพระนะครับเนาะไม่มีอะไรเลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าไม่มีอะไรเลยนะครับเนาะอาจจะยุ่งยากมากๆเลยนะครับเนาะแนะนำต้องมีผลพระแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าเอาผลอื่นๆไปหานะครับเนาะเรียกได้ว่าก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ยากพอสมควรนะครับก็แนะนำให้เป็นผลพระละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ก็มาบอกนะครับว่ามีโอกาส drop ยากแค่ไหนแล้วก็มีโอกาสหาได้ยากแค่ไหนนะครับเนาะแล้วก็การหายากแค่ไหนนะครับก็ทุกคนก็น่าจะได้รู้ไปแล้วนะครับในคลิปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย